ก่อนอื่นนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ past continuous กันนะคะว่า past continuous นะคะคืออะไรนะคะคำว่า past continuous tense นะคะ tense คืออดีตกำลังทำค่ะ ส่วน past นะคะคืออดีตค่ะ continuous คือต่อเนื่องนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ past continuous tense นะคะคืออดีตที่กำลังทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะเรามาดูโครงสร้างหลักของ past continuous นะคะว่ามีโครงสร้างยังไงนะคะค่ะ โครงสร้างของ past continuous นะคะ ก็จะมี subject นะคะ บวกด้วย was หรือ were นะคะ ตามด้วยกริยา ing ค่ะ ค่ะ รูปแบบนะคะ หลักในการใช้ past continuous นะคะ หลักการที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้กับประโยค รูปแบบประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างหลักๆนะคะ ก็จะเป็น subject นะคะ บวกด้วย was หรือ were นะคะ ตามด้วยกริยา ing ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ I was walking along the street ค่ะ ค่ะ รูปแบบประโยคที่สองนะคะ จะเป็นรูปประโยคปฏิเสธนะคะ โครงสร้างก็คือ subject นะคะ บวก was หรือ were not นะคะ ตามด้วย verb ing นะคะ ตัวอย่างนะคะ I wasn't walking ค่ะ ส่วนรูปแบบที่สามนะคะ จะเป็นรูปแบบประโยคคำถามนะคะ ดับเบิลยู เอช question ค่ะ หลักการใช้นะคะก็คือจะใช้ question word นะคะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วก็จะตามด้วย was หรือ were นะคะ ตามด้วย subject บวก verb ing นะคะ ค่ะ รูปแบบประโยคที่ สี่ นะคะ เป็นรูปแบบประโยคคำถามแบบ yes no question ค่ะ เราจะใช้ was หรือ were นะคะ ขึ้นต้นประโยคค่ะ แล้วก็จะตามด้วย subject บวก verb ing ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ Were you sleeping this time yesterday ค่ะ